ที่คนกินกับข้าว แบบเป็นแบบ ที่ที่อร่อยมากนะเจ้าบ้านที่ดีมาก ที่คนกิน ดู อ๋อคือเขายาง น้องชายนกกี้เองทำกับข้าวให้เบนจี้ นี่ง่ายสุดค่ะ
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ขณะนี้เนี่ยเป็นเวลาน่าจะ เดี๋ยวนะดูเวลาก่อน เย็นๆนะหกโมงกว่ายังไม่ได้ปรับเวลาตรงนั้นอีก หกโมงทุ่มครึ่งเปิดไฟเอามันก็จะมืดๆหน่อยเนาะ นกกี้มีแขกบ้านแขกเมืองมาหาค่ะคือน้องชายนกกี้เองคือเบนจี้นะคะมาดูกันดีกว่าว่า เบนจี้เอาอะไรมาให้นกกี้บ้างนี่นะคะ หมูค่ะแม่เบนจี้อ่ะเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมากแทบจะแบบทำได้ทุกอย่างเลยแล้วอร่อยเป็นแบบฝีมือชาววังเลยนะคะ แม่เบนจี้อ่ะหมักหมูย่างมาให้นะคะหมูย่างแบบเอ่อ แบบไทยๆเลยเนี่ยเดี๋ยวนกกี้เอาให้ดูคือนกกี้บอกบอกว่าเบนจี้จะมาหาพี่นกกี้ใช่เปล่าจะมาหาพี่ใช่เปล่า ให้แม่หมักหมูให้หน่อยนี่นะคะ นี่ ได้มาสองกล่องใหญ่เลย นี่ แล้วนกกี้ก็บอกเบนจี้ว่ามาหาพี่อ่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ที่บ้านพี่ไม่มีอะไรให้กินถ้าจะมาถ้าจะกินก็มีเอ่อแค่ แค่มาม่านะถ้าจะกินอะไรก็เตรียมมาเอง <laughs> เป็นเจ้าบ้านที่ดีมากนี่นะคะนกกี้ก็ได้อันนี้มา แล้วก็เพื่อนของนกกี้อ่ะเพื่อนสนิทเขามีร้านอาหารนกกี้ก็ขอน้ำซอสสำหรับน้ำซอสผัดข้าวผัดกับน้ำซอสที่แบบเป็นน้ำซอสผัดอ่ะเขามาไปทำกับข้าวแล้วนี่ค่ะ น้ำซอสผัดไทยนกกี้ก็ให้เบนจี้ไปเอาให้นกกี้มาที่ที่ร้านของเพื่อนนี่เบนจี้เอามาให้แล้วนี่อีก นี่เบนจี้เอาตะไคร้มาให้ด้วยนะคะคือจริงๆอ่ะเอามาเพื่อจะเอามาทำกับข้าวนะแต่อันเนี้ย คิดไปคิดมาแช่ไว้ก่อนเผื่อจะเอาไปปลูกดูก่อนดูก่อน อีกอันหนึ่งนะคะที่เบนจี้เอามาให้ ก็คือ แทนแทนแทนเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าเฮ้ยไม่ได้ที่มันมืดเดี๋ยวนกกี้ไปเอามาเพราะเอาออกไปแล้วเดี๋ยวต้องเอากลับเข้ามาใหม่เดี๋ยวมาดูกันว่าคืออะไร แทนแทนแทน นี่เลย บอกให้เบนจี้เอากระเพรามาให้จะได้มาทำกับข้าวกินก็เลยได้มาแบบนี้เลยค่ะ ได้ต้นมาต้นต้นกะเพรามาเลยก็เบนจี้ปลูกเอาไว้นะคะเบนจี้ชอบปลูกต้นไม้ แล้วก็เบนจี้ก็เอา ข่ามาฝากด้วยนะคะ ข่าแบบแช่แข็งเนาะ นี่ นี่ แล้วรู้ไหมว่าเบนจี้อ่ะ เขาลดความอ้วนด้วย เขาก็มีซื้อยาคูมา คือเขาเตรียมของมากินเองอะค่ะ <laughs> เขากลัวอดตายจริงๆ นี่นะตอนนี้เบนจี้ซื้อ เนี่ยมากินแล้วอยากกินมากเลยอะ นี่นะคะ มันเป็นคอลลาเจนน่ะ วิตามินซีเบนจี้บอกอร่อยมาก เดี๋ยวนกกี้จะขอเบนจี้กินดู ว่ามันอร่อยแค่ไหน เบนจี้บอกว่าซื้อที่ Costco นะคะ เก็บซอสก่อน เบนจี้ไม่อดตายแล้ว อย่างน้อยก็มีหมูของของแม่เบนจี้ เดี๋ยวนกกี้จะต้องตอบแทนเบนจี้สุดๆโดยการทำกับข้าวชั้นเลิศเลยค่ะ แต่คืนนี้ให้เบนจี้นอนก่อน แล้วเจอกันพรุ่งนี้ วันนี้ตื่นเช้ามาหน้าก็บวมเหมือนเดิม แต่ด้วยความที่วันนี้นกกี้มีแขกบ้านแขกเมืองมานะคะ ก็คือเจ้าเบนจี้น้องชายนกกี้เอง มาเที่ยวหามาเที่ยวเล่นเป็นเพื่อน วันนี้นกกี้ก็เลย ลงมือทำกับข้าวให้เบนจี้กินค่ะ ง่ายมาก นี่เลย วันนี้จะทำสปาเกตตี้นะคะ ให้เบนจี้กิน ดูดีเนาะ อาหารอิตาลี นี่ค่ะ ซื้อเป็นซอสสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ <laughs> ง่ายสุดค่ะ เบนจี้กินได้ไม่ตายแน่เลย เส้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วนี่ไข่เจียวของนกกี้ นี่นะคะ มะระค่ะมะระ เบนจี้คงกินไม่เป็น เพราะว่ามันขม นกกี้ก็หั่นมานิดเดียวไว้กินกับน้ำพริกนะคะ ล้างน้ำหน่อย นี่ เลย อู้มีรู มีรู มีรู แล้วก็ มะเขือพวงที่ น่าจะ ใกล้หมดอายุไขแล้วนะคะ แต่ก็คือเขาดำอ่ะ แต่ว่ายังไม่เน่านะคะเพื่อนๆ นี่ ยังกินได้อยู่ โอเค เบนจี้เลือกกินไข่เจียวไม่กินไม่กินสปาเกตตี้ที่นกกี้ทำไว้ ดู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  แต่เบนจี้กินอันเนี้ยไม่เป็นแน่นอนเลยมาละ นี่นะคะ เนี่ยไม่รู้ว่าเสียงอ่ะคนเขามาตัดหญ้าเสียงมันจะเข้าไปหรือเปล่าเลยเนี่ย เสียงมันจะแบบตื้อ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 หรือเปล่า นี่นะคะ โอ้มันเบี้ยวอ่ะ น่าจะได้อ่ะ ได้ละได้ละขยับขยับนี่ก็ยังเป็นน้ำพริกของหวานอยู่นะกินเลยเบนจี้
ครับ
นี่คือเมนูต้อนรับ ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองไข่เจียว นี่นะ มะระสดๆอืม โอ้ยคิดว่าเสียงไอเนี้ยต้องเข้าไปแน่เลยอ่ะ เสียงตัดหญ้าเสียงดังมากอ่ะ
ลองชิมน้ำพริกหวาน
เออ น้ำพริกมะขามอร่อย อืม อืม เดี๋ยวเรากี้ขอตัวไปกินก่อนนะจริงๆอ่ะ อยากอัดไป ด้วยตอนกินนี่ แต่ว่า เสียงตัดหญ้ามันเสียงดังมาก น่าจะเข้าไปในคลิปเสียงดังเลยอ่ะ อืม อืม กินข้าวเสร็จแล้วนกกี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะแล้วก็จะพาเบนจี้ไปเที่ยวเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปกันนะคะว่านกกี้พาเบนจี้ไปเที่ยวไหนบ้างคลิปนี้นกกี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย